ครับสวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ DNA พระสมเด็จเนี่ยเขาดูกันอย่างไรเขาทำกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูพระองค์นี้ก่อนนะครับ นะว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราดูเลย นะเดี๋ยวผม จะแข็งค่อนข้างจะแข็งนะจะแข็ง นะท่านที่โพสต์ พระสมเด็จลงมานะครับท่านไม่ต้องมาฝนแบบนี้นะท่านไม่ต้องมาฝนนะ ไม่ต้องฝนเลยนะครับตอนนี้นะครับ ถ้ามีใครถามราคานี่ให้พูดหลักล้านหลักแสนไปเลยนะครับกี่ล้านกี่ล้านอะไรพูดไปเลยนะครับ นะ ส่วนใหญ่เป็นเซียนนะครับตอนนี้ต้องการเยอะมากนะ <laughs> ต้องการ ท่าน แม่พอพูดไปเลย2 ล้าน3 ล้านแล้วท่านก็ คุยข้อความไปเลยแล้วลบโพสต์ทันทีนะฮะ นะฮะ ตอนนี้กำลังแย่งชิงปลามันกันเยอะมากนะ ถ้าไม่ต้องมาฝนอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นกันหมดแล้วนะเขาดูเนื้อเขารู้กันหมด ครับผม หลายท่านสงสัยใช่ไหมครับว่าพระสมเด็จหลักแสนหลักล้านเนี่ยหลัก10 ล้านเนี่ย ทำไมมันหายากหาเย็นซะเหลือเกินนะฮะ นะฮะ ทั้งที่เนี่ยเนื้อก็เหมือนกัน นะฮะพิมพ์ทรงขนาดนะฮะขอบหลังเหมือนกันหมดแต่ทำไมอ่ะจุดตำหนิจุดจ่ายตังค์ไม่มีอ่ะ ท่านฟังให้ดีนะครับด้วยความที่เราเนี่ย นะฮะใช้เรื่องของ DNA นะฮะ ใช้เรื่องของ DNA นะฮะ DNA ก็คืออะไรฮะนี่เนี่ย ฝนครั้งที่1ฝนครั้งที่2ฝนครั้งที่3ซึ่ง ครั้งแต่ละครั้งก็บอกถึงอายุนะฮะ ไปนะครับว่า ความเก่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะแล้วเราก็วัดไป เพื่อหา แล้วก็แบ่งประเภทจำแนกนะฮะ อย่างไรเดี๋ยวดูนะฮะ ทำไมถึงรู้นะฮะสืบจนรู้ว่าพระองค์นี้นะผลิตที่ไหน นะฮะช่างอะไร นะฮะเมื่อไหร่เขาทำยังไงนะก็เขาทำอย่างนี้แหละฮะ นะเขาก็จะฝนครั้งที่1ฝนครั้งที่2นะฮะเนี่ย ดูว่าเนื้อลึกๆมันเป็นยังไง นะ ทีนี้ท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะแม่พิมพ์เดียวกันขนาด นะฮะเดียวกันทำไมจุดจ่ายตังค์ไม่มีท่านฟังให้ดีนะ ท่านฟังให้ดีนะหลักการตลาดเมื่อ50 ปีที่แล้วก็ทำอย่างนี้ นะฮะเขาจะทำพระขึ้นมา เป็นเนื้อผงชิ้นฟักแบบนี้ แม่พิมพ์จะเป็น2ประเภทก็คือแม่พิมพ์ สากลกับแม่พิมพ์เฉพาะ นะมันคืออะไร นะฮะเอาอย่างนี้ก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยเขาปั๊มมา100,000 องค์เขาก็จะไปฝากกุมันมีคาบกุใช่ไหมเขาก็จะไปฝากกุเสร็จแล้วเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ย แม่พิมพ์ที่เขาทำมาเนี่ย100,000 องค์เสร็จแล้วเนี่ย อีก 4-5 องค์เนี่ยเขาจะทำมาเป็นพิเศษ คำว่าพิเศษก็คือเขาจะไปแกะแม่พิมพ์นะให้มีเส้นจุดจ่ายตังค์ เส้นจุดจ่ายตังค์เขาจะไปแกะไว้ นะ แล้วก็ไปเก็บไว้ นะเก็บไว้รอเวลา 4-5 ปีพอ 4-5 ปีปุ๊บเนื้อมันจะเก่าขึ้นมาทันทีเลยเพราะพวกนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อประเภท อันนี้ยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้นนะ เขา ก็กลายเป็นว่าพอถึง เวลานั้นเนี่ยเขาก็จะไปทำหนังสือ นะไปเขียนหนังสือขึ้นมาแล้วจ้างคนเขียนหนังสือขึ้นมาแล้วคนเขียนหนังสือ ก็ยังได้มีโอกาสคุยกันอยู่นะฮะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ นะฮะ ก็ไปทำหนังสือไปทำโปรโมทลงหนังสือลงสื่อแล้วก็จัดงานประกวด นะให้ความเชื่อว่าการซื้อขายพระที่ดีที่สุดก็คืองานประกวด นะฮะแล้วก็ซื้อขายกัน10 20 30 ล้านนะ ทีนี้ท่านหายสงสัยยังว่าทำไมพระหลักล้านเนี่ยมันถึงหายากจัง นะ มันถึงหายากจัง นะ ท่านก็ไปคิดดูเอาแล้วกันนะ ทั้งหมดแหละครับนะฮะที่ท่านเห็นเนี่ยเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าแม่พิมพ์สากลคืออะไรแม่พิมพ์เฉพาะคืออะไร แม่พิมพ์เฉพาะให้ท่านดูอย่างนี้นะฮะ แม่พิมพ์เฉพาะเนี่ยให้ดูที่ฐานด้านล่างมันจะเคลื่อน พวกนี้เขาจะทำแม่พิมพ์มาเฉพาะเลย นะฮะ นะก็คือทำให้เหมือนใครอะทำให้มันคล้ายๆแต่ไม่เหมือนใครก็คือเขาจะทำให้มันมีความแตกต่างก็คือแม่พิมพ์มันจะเคลื่อนขอบมันจะคมหรืออะไรแล้วแต่เขาจะกำหนดฐาน เขาจะกำหนดไว้ นะเสร็จแล้วมันก็เหมือนกับจะมีอยู่ 4-5 องค์ เพื่อให้เล่นกันแค่นั้นจำกัด ส่วนเราก็หากันไปเถอะพวกเราก็จะเป็น เรือเขาเป็นเรือเราเป็นน้ำนะฮะที่เวิ้งว้างยิ่งใหญ่มหาศาลนะฮะเขาก็นั่งบนเรือ อิ่มหมีพีมันพวกเราก็เป็นน้ำแบกรับเข้าไว้นะฮะเพราะว่า วงการเนี่ยเขา สร้างความเชื่อในเรื่องของเงินเงินทองทองให้เกิดความโลภพอมันโลภมันก็โง่ นะ นะ โอเคนะครับคือที่เรารู้เนี่ยก็เพราะว่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะสมมุติว่า อย่างนี้เราเคยเห็นเป็นองค์วัดระฆังใช่ไหม วัดระฆังใช่ไหม ใช่ไหม อย่างนี้เราก็เคยเห็นนะในสื่อเป็นวัดระฆังใช่ไหม ใช่ไหม ผมก็มาดูเนี่ยอย่างเงี้ย เคยเห็นใช่ไหม ถ้าคนที่ติดตามหนังสือสื่อสมเด็จวัดระฆัง เห็นไหมฮะ เนี่ย เสร็จแล้วผมก็มาฝนอย่างเงี้ยแหละฝนจากข้างนอกเข้าสู่ภายใน นะฮะแล้วก็ดูปฏิกิริยาที่เกิดว่าเหมือนกันไหม นะฮะปรากฏว่า องค์เนี้ยฝนไปได้4ครั้งก็สีแดงแล้วองค์เนี้ยฝนไป7ครั้งถึงจะสีแดง องค์เนี้ย <coughs> ฝนยังไม่สีแดงเลยแต่แม่พิมพ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันดูได้จากเนื้อแล้วก็ขนาดความหนา เราจะดูจากความหนา เพราะอะไรนะแม่พิมพ์เนี่ย มันจะมีแม่พิมพ์ไม้แม่พิมพ์หินลับมีดแล้วก็แม่พิมพ์เหล็กโลหะใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแม่พิมพ์โลหะเนี่ยการอัดแน่นใช่ไหมการอัดแน่นตัวเนี่ยการอัดแน่นตัวเนี่ยจะอัดแน่นทั้งหมดเนี่ยเป็นแม่พิมพ์โลหะ นะการอัดแน่นตัวเนี่ยมันจะแน่นถ้าเป็นแม่พิมพ์ไม้เห็นไหมฮะ แม่พิมพ์หินลับมีดเห็นไหมจะบาง นะเดี๋ยวดูพอพูดองค์ไหนเราก็ต้องฝนให้ดูทดสอบให้ดู เดี๋ยวฝนองค์นี้หน่อย อันนี้บากลึกแล้วนะเดี๋ยวบากลึกลงไปอีกหน่อย นะฮะ เห็นไหมฮะ จะบางแล้วจะมีความไม่สม่ำเสมอเห็นไหม นะฮะจะบางแล้วไม่มีความสม่ำเสมอถ้าเป็นแม่พิมพ์ยุคใหม่เนี่ยมันจะค่อนข้างเสมอกันเท่ากัน นะ ส่วนแม่พิมพ์เฉพาะเนี่ยเมื่อกี้ลืมไปอย่างหนึ่งท่านสังเกตไหม มือเนี่ย มือมันจะค่อนข้างมีปัญหาตรงบริเวณเนี้ย แขนตรงนี้มันจะค่อนข้างเล็กหรือบีอะไรเขาจะทำตำหนิไว้ให้รู้ว่าเฮ้ยเล่นได้นะ เนี่ย โอเคนะเอาใส่น้ำกัน นะก็ เดี๋ยวมาดูกัน คือแม่ แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าที่ไหนผลิตยังไงเดี๋ยวเราท่านติดตามไปเรื่อยๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม แม่พิมพ์จะเป็นคล้ายๆเป็นประเภทหินลับมีดใช่ไหมจะตื้น จะบางแล้วก็จะไม่เสมอกันอันนี้จะใหญ่กว่าจะเล็กกว่า นะจะเล็กกว่าจะเอียงจะเล็กจะบางไม่เสมอกัน ประเภทนี้เขาเรียกแม่พิมพ์หินลับมีด นะฮะหรือแกะจากไม้ เห็นไหมอันนี้จะบางฝั่งนี้จะหนาใช่ไหมแล้วเนื้อสำคัญเลยว่าเป็นเนื้ออะไรเห็นไหม บากลึกลงไปแล้วปรากฏว่าไม่ทำปฏิกิริยาเห็นไหมไม่ทำปฏิกิริยา เห็นไหม ก็ดูเรื่องของ DNA นะฮะแล้วก็ เลือกเลย เห็นไหม ข้างหลังเห็นไหม ไหมครับ นะฮะ เราก็ เริ่มรู้แล้ว ว่า วินิจฉัยแล้วว่า นอกจากจะดูความหนาแล้วเนี่ยเราก็จะชั่งน้ำหนักเป็นออนเลยชั่งน้ำหนักปรากฏว่าทั้ง3องค์เนี่ย น้ำหนักเท่ากันห่างกันไม่กี่ออนนะฮะ นะ ฮะ มีการอัดตัวแน่นนะการอัดตัวแน่นก็คือเวลาจับจะเย็นมีน้ำหนักใช่ไหมแต่ถ้า เป็นไม้เนี่ยการอัดตัวเนี่ยจะไม่ค่อยแน่นใช่ไหมไปไหนโอ้โหไม้นี่หายบ่อยจังเลยเวลาจะทำสื่อนี่ นะอ่ะอันนี้ดีกว่าเนี่ย จะอัดตัวไม่ค่อยแน่น นะฮะจะบาง นะฮะ โอเคเดี๋ยว นะฮะเป็นไงบ้าง ยังไม่ทำปฏิกิริยานะฮะแต่ว่าพระท่านไม่รู้กระโดดไปไหนอ๋ออยู่นี่ นะนี่ นะฮะ งานจะเปิดกว่ากันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นแม่พิมพ์โลหะหรือเหล็กเนี่ย นะจะคมเส้นจะคม150 170 ปีไม่มีเส้นคมหรอก นะท่านเคยเห็นฐาน คือ เขาจะทำให้แตกต่างนะฮะ เดี๋ยววันนี้เป็นตอนที่1นะฮะ ตอนที่1นะฮะท่านติดตามในตอนต่อไปเดี๋ยวจะไล่รายละเอียดให้หมดเลยว่า ยังไง นะฮะเก่าแท้ยังไง นะฮะทันยุคไหมเดี๋ยวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อน